โอ้ยนาย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ซึมวันนี้ซึมจริงวันนี้ซึมจริงคือวันนี้จะมาโกนหัวให้ทุกคนไม่ได้ให้ทุกคนโกนหัวตามคำสัญญาที่ผมได้สัญญาไว้ว่า
โอ้วันนี้ซึมเนาะ
ถ้าคลิปนี้ถึง100,000ไลค์
นายจะโกนหัว
นายโกนหัว100,000ไลค์
แล้วตอนนี้มันก็เกินแล้วแล้วก็มาทำตามสัญญาก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมโค้ชนายไม่โกนตั้งแต่วันที่มันถึงเลยเพราะว่าผมได้ไปถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์แต่อุปกรณ์ถ้าเกิดอยากรู้ก็ติดตามต่อไปผมได้ถ่ายโคตรเท่เลยก็ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาโกนหัวตามสัญญาผมไม่ได้ลืมนะผมโกนหัวแน่นอนครับแต่ก่อนที่ดูผมโกนหัวนะขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับแอปพลิเคชันไบเนเรียมนะครับอันนี้ไม่ใช่เว็บพนันหรือคาสิโนหรืออะไรนะครับอันนี้คือการเทรดหุ้นนะครับที่กำลังฮิตในช่วงนี้เลยครับเลยผมจะตามกระแสทันครับมาเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟังครับมันคือหุ้นแบบ real time นะครับหรือกราฟ real time เนี่ยนะครับมันจะขึ้นและลงไปเรื่อยๆครับสิ่งแรกนะครับเราต้องฝากเงินนะครับกดปุ่มข้างบนขวานะครับนี่ครับคุณสามารถโอนเงินเข้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นบิตคอยน์นะครับสามารถโอนบิตคอยน์เข้าได้เลยครับหรือสแกน QR code หรือโอนผ่านธนาคารได้เลยครับตอนนี้นะครับผมฝากเงินไปแล้ว 6,000 กว่าบาทนะครับวิธีเล่นมันง่ายมากนะครับแค่ดูว่ามันจะขึ้นหรือลงครับผมดูแล้วว่าไอ้กราฟเนี่ยมันขึ้นแน่นอนผมจะกดขึ้นครับตอนนี้ครับผมรอเวลาผ่านไปครับถ้าเกิดมันขึ้นนะผมได้ตังค์แน่นอนครับ เฮ้ยทุกคนเสร็จเรียบร้อยครับมันขึ้นครับตอนนี้ครับผมลงไป150 บาทนะครับได้276 บาทครับสุดยอดมากครับแต่ก่อนนะครับถ้าเกิดเราเรียกขึ้นแล้วมันลงเราก็เสียตังค์150 บาทไปนะครับคือแบบว่า มันมีได้มีเสียครับแต่ผมบอกก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับการที่เราจะเล่นเราต้องใช้สติ ใช้สมองใช้แบบว่าเราจะไม่ใจร้อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงครับก่อนที่ทุกคนจะลงนะครับผมอยากให้ทุกคนไปศึกษาให้ดีๆก่อนว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงจำง่ายๆศึกษาให้ดีใช้สติใช้สมองเยอะๆครับแต่ถ้าเกิดเราเทรดเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเราได้ตังค์นะเราก็ถอนเงินได้ครับเราก็กดปุ่มเหมือนตอนฝากเหมือนเดิมนะครับนี่ครับกดปุ่มไปแล้วก็เรียกวิธีถอนครับนี่เราก็กดเข้าไปถอนครับนี่ครับมันก็ถอนออกมาได้แล้วครับถ้าเกิดใครอยากจะเทรดนะครับนี่ครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วเราต้องไปศึกษาดีๆใช้สมองใช้อะไรดีอย่าใช้อารมณ์เล่นนะครับศึกษาให้ดีๆครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูผมโกนหัวกันดีกว่าครับนี่แหละครับมาถึงเวลาที่ผมต้องโกนหัวแล้วแต่ก่อนที่ผมจะไปโกนหัวนะอยากให้ใครเป็นคนแรกวะ
เอาอีกแล้ว
พี่บอยนะพี่บอยกับพี่เนทเนาะเอาคู่เลย
พี่บอยเหมือนเดิมพี่บอยพี่เนท
คือแต่คลิปนี้ ต้องทำแหละแต่นี่ครับแบตเตอเลี่ยนนี่ได้แบตเตอเลี่ยนใหม่มานะยืมแบตเตอเลี่ยนจูนมาเพราะจูนใช้โกนหัวมานี่นะจะใช้เบอร์เกลี้ยงเลยนะไม่เอาเบอร์1เบอร์2ไม่เอาเอาเบอร์เกลี้ยงเลยก็จะโกนหัวทุกคนได้ดูเลยว่าคนมันใจอยู่แล้วแล้วก็จะไม่สัญญาอะไรแล้วพอแล้ว ไม่ท้าแล้วไม่ท้าแล้วก็ก่อนที่ผมจะไปโกนหัวนะก็กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมเยอะๆนะถ้าเกิดถึง2 ล้านตอนนี้ไม่ถึงล้านก็กว่าอยู่เลยถ้าเกิดถึง 2 ล้านนะเอาอะไรดีไม่ต้องท้าหรอกไม่ท้าโอเค
ร้านนิด เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปตามพี่บอยกับพี่เนทมาก่อน
พร้อมยังครับ
มาแห่นาคด้วย เราจะแห่พ่อนาคใหม่
ก่อนพิธีโกนหัวนะครับก็จะห่อรอบ
อย่าเพิ่งมึงพูดเนี่ยตากล้องเขา record ยัง
record แล้ว record แล้วเอ้ยแต่กล้องผมสุดยอด
อ๋อ
จับกล้องปุ๊บถ่ายเลยนี่แล้วก็ใส่เพลงนะโกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา
นี่เรา
เฮ้ยโอเคอย่ารอพี่เนทมาพี่บอยก่อนเลยไหมเอาตรงไหนเอาตรงนี้เหรอ
พี่อยากไปโกนตรงหน้าเซเว่น
โอ้พี่บอย
ได้ไหม
ว่าพี่บอยคนแรกเลยไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
นายโทษนะ
ถ่ายนี้เลย พี่บอยจะเอานี้เลยได้มา
เดี๋ยวนะ
ไหนสองจึกนะ
ฮะ
มีแค่สองจึกนะ นี่เลยนะนี่
เฮ้ยอยู่เฉยๆไม่มีสิทธิ์เลือก
พี่บอย
อันนี้หนึ่งจึก
หนึ่งจึกนะ
อันนี้หนึ่งจึก
หนึ่งจึกนะ อยากเห็นเหลือเกินอู้หัวเย็นเลยหัวเย็นเลยพี่บอยหัวเย็นเลย
คือสัมผัสได้เลยอะ
หัวเย็นเลย
อีกจึกหนึ่งอีกจึกหนึ่ง
อีกจึกหนึ่งนะ
หนัก
สองจึก ไหนดูหน่อยดิไหนดูหันดูหน่อยดิ
รับได้ปะ
ไหนดู
อ่ะดู
โอ้พี่บอย
เดี๋ยวกูจะบอกให้ทุกคนเอาไว้ตรงนี้ ห้ามให้ใครตัด
หน้ามาหน้ามาหน้ามา หน้ามา
โอ้พี่บอย
เฮ้ยเป็นไอ้นี่โรนัลโดโรนัลโดไอนาย
โรนัลโด
เข็นไป เข็นไปเขาตัด
อยากให้คนอื่นเห็นอันนี้ดูเหมือนบี้เดอะสกา โคตรเหมือนนะสมัยก่อนรูปเก่าของบี้มองยิ้มดิ
เหมือนเลย
ตามผมไหม
ตามพี่บอยสองจึกนะจากนี้ขึ้นไป
ได้สองจึก
เดี๋ยวก่อนแล้วจึกเท้ามันแบบ
ได้นะจึกได้จึกยาวได้แต่
แต่เอาไว้นี่ไว้
ห้ามยุ่งกับคิ้วห้ามยุ่งกับหัวได้หมด
เอาตรงนี้ไว้เอาตรงนี้ไว้เอาตรงนี้ไว้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ป่ะสำหรับ1 ล้าน sub ของนายแฟนคลับกดไลค์แบบให้เยอะมากนายต้องแบบไปซื้อแบบขนมอะไรที่เซเว่นให้พวกเรานะ มันต้องไปซื้อให้
ไม่
จริงจริงใช่ป่ะ
ได้อันนี้คลิปโกนหัวไม่ได้คลิปซื้อหนมให้
ก็ได้ก็ เน็ตโกนอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อขนมอะไรขึ้นมาให้ก็ได้
มาเต็มแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาต้องไปเซเว่น ใช่ถูกไหมเพื่อแฟนคลับเขาอุตส่าห์กดไลค์จนถึง 100,000 ไลค์นะเว้ย
นายเขาเซเว่นกับชุดนี้ได้
ใส่แมสอย่างเดียว
ใจหนึ่งอยากกึกแบบข้างล่างนะให้เรือแค่ข้างบนแบบ
ไม่
อ๋อเป็นกระหย่อมกระหย่อมงี้เหรอทำเป็นผมแกะ
เหมือน
วางแผนดีๆ
ฝั่งเนี้ย
อะไรดนใจที่ตัดทรงนี้นะ
นะ
ไอ้เน็ต
อะไรดนใจที่ตัดทรงนี้
โดนแล้วก็โดน
เอางี้ก่อนเลยเน็ตเอาตรงกลางเลย
อะไรเข้าฝันเมื่อคืน
ตรงกลางแล้วก็อันที่สองคือประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ไว้ด้วยสองอัน
ได้
อุ้ยตัด
สองกึกนะ
สองกึกนะ
ตัดตรงกลางนี่เป็นซามูไรเลยนะ
สองกึกนะ
<laughs> โอ้ยนาย
เรียบร้อย
ทีหลังอย่าไปท้าอะไรมั่วซั่ว
เฮ้ยลื่นอันนี้ยังหนึ่งนะ
อันนี้หนึ่งจึก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่ มันลื่น
โอ้
อันนี้หนึ่งจึกอันนี้หนึ่งจึก
ผมแค่ต่อเส้นอย่างเดียวต่อเส้นเดิมนะอันนี้ยังกึกแรก
อ๋อนี่ยังอยู่กึกแรกอยู่
อันนี้กึกแรกโอเคกึกสอง
กึกสองกึกสอง
ผมจะอ้อม
ได้
สักประมาณนี้
เป็นตัวไอ้เนี่ยบูโซ่โบโซ่อ่ะ ก็มียึกอ่ะมียึกอ่ะ
ไม่เป็นไรไงเราต้องโกนอยู่แล้ว
อันนี้ต่อนะต่อนะผมไม่หยุดนะ
มียึกมียึกมียึก โอ้โห
ดี
เฮ้ยกล้องนี้เดี๋ยวมาดูข้างหลังมาดูข้างหลังนี่นายเป็นคนอังกฤษปะเนี่ย
ใช่
เป็นลูกโท
เลขบวก
นี่ถ้าคลิปนี้ถึง100,000ไลค์
อีกแล้ว
ไม่ย้อนพี่บอยย้อนพี่บอยจริงๆ
ไม่ถ้าคลิปนี้100,000ไลค์โกนหัวพี่บอยไง
ได้
มันก็ส่งโกนอยู่แล้ว
ถ้างั้นห้ามตัดอีกเดือนหนึ่ง
เอางี้
ห้ามตัดเดือนหนึ่ง
ถ้าคลิปนี้ถึง100,000ไลค์พี่กับพี่ก๊อฟ
ไอเพียวด้วยไอเพียวด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาป่ะ
เอา
100,000ไลค์พี่บอยพี่ก๊อฟโกนหัวโชว์
เขาโกนของเขาอยู่แล้วไม่
เฮ้ยเอาางมารัดแล้วก็นายไปซื้อขนมที่เสียบันให้เราหน่อยหิวน้ำผมหิวน้ำ
ย
เฮ้ยเดี๋ยวนาย ถ้ามึงเต้นสายย่อนี่ใช่เลยนะ
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
ไม่มีอารมณ์ย่อนะ
ลองทำดิลองทำดิลองทำดิย่อย่
ไม่เคย
ย่อย่อย่อ ทุกคนเห็นฝีมือไหมดูฝั่งนี้เห็นไหมมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ ดูผมขึ้นเป็นภูเขาด้วยให้มันเท่ๆ
อันนี้ฝีมือใช่
ใช่
โดนตัดผมแล้วยังไม่พอใช้ไปซื้อของที่เซเว่นอีกโอ้โหไม่ไปได้ไหมโอ้โห
ข้างหลังหนักกว่าอีก
เฮ้ยมีพนักงาน
นายกินไอติมก่อนเลยนายมากินไอติมก่อนกินไอติมก่อนกินไอติมก่อน
เอาไอติมอะไร
ส่ง สนใจให้ตัดผมให้ไหมฮะ
ไปกินสิ โอ้หัวเย็นโอ้เย็นหัวจริง
เดินโชว์รอบเซเว่นเลยมึง
ผมเท่ไหมครับ พอแล้วพี่บอยให้เขาอย่าลืมไปกดถูกใจนะไม่กดเลยกดถูกใจนะ
กดไลค์ให้ครบแสน
ครบแสนนะพี่บอยโกนกับพี่ก๊อฟโกนแน่นอนใครที่เป็นแฟนคลับผมต้องเอาคืนครับต้องเอาคืนตรงนี้ต้องเอาคืน
อยากเห็นพี่ก๊อฟโกนอ่ะของพี่อ่ะ skinhead อยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่บอยเกลี้ยงแน่นอนไม่ต้องห่วงไปจ่ายตังค์
ทำไมตัดผมน่ารักจังอ่ะ
โอ้นี่เห็นพี่มีคนชมน่ารักโอเคไปแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปโกนที่ต่อที่ออฟฟิศเนี่ย เราก็ไปเซเว่นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีพนักงานเซเว่น 2-3 คนนะถือว่าอายอยู่นะก็เขาอยากให้ผมไปเซเว่นเพื่อไปอับอายใช่แค่นั้นพอเขาไม่ต้องการกินอะไรใช่ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ไม่ให้ใครตัดแล้วให้พี่บอยโกนให้ทีเดียวเลยจบเอาง่ายๆเลยพี่บอย
ได้
แบบสปอนเซอร์ใครจะเข้าได้นะตัดผมอะตัดหนวดเข้าได้หมดเลย
แบตเตอรี่เหรอ
แบตเตอเลี่ยนที่โกนหนวดที่โกนหมวยก็อะไรโกน
หมวย
โกนหมวยคืออะไรวะ
ทุกคนก็รู้
โกนหมวยก็มาว่ะ
โอ้โห
น่ารักนะเนี่ยไหนขอดูหน้าดิ
โรนัลโด
ไหนดูหน่อยดู เท่จริงว่ะ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
จริงไหนวะอย่างนี้เลย
ไม่ได้ พี่บอย ไม่ผมจะมีจังงอนตรงนี้อยู่แล้วพี่บอยผมจะมีจังงอนหางเต่าตรงนี้อยู่แล้ว
บิ๊กนะ
แล้วพี่ยาวกว่าเองอีก
อ่ะไอ้บิ๊กมาตัดที่เหลือ
บิ๊กตัดที่เหลือ
ผมขออนุญาตนะครับ
ตากล้องอยากตัดจัด
ผมไม่เคยตัดผมให้ใครเลย
กูก็ให้แต่ช่างตัดผมมาตัดให้ โหเลยปึ๊กเลยไม่ต้องแต่ง
ปัดเป๋
อันนี้นะเอานี้ด้วยอันนี้พิเศษเลยนะสำหรับเด็กฝึกงานนะไอ้บิ๊กเนี่ยมันเป็นเด็กฝึกงานที่จะมาถือกล้องให้ผมแต่ถ้าเกิดมันได้อยู่ในช่องผมนะแล้วเกิดคลิปนี้นะคนถูกใจเกิน 150,000 ไลค์นะเอาแบบเยอะเลยนะบิ๊กผมจะโกนหัวเด็กฝึกงานหมด3คน เอาเลยนะอันนี้รับรู้แล้วอันนี้เซ็นสัญญาแล้วแป๊ะโป่งแล้วแป๊ะแล้วแป๊ะเพิ่ม3คนถ้าเกิดเกิน 10,000 150,000 ไลค์นะ
10,000
แต่ไม่ถึงแน่นอนบิ๊ก มันจะมีบิ๊กบอลยูโร skinhead 3คน
เจ้าของแบตเตอเลียนมาแล้ว
นี่นะเสื้อ24 ชั่วโมงขายได้นะนี่สวย ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหน
@mmnshop ค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว24 ชั่วโมงโอเคตอนนี้ผมขอไปแต่งหนวดตอนนี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละก็ทำตามสัญญาให้ทุกคนแล้วแล้วก็มีสัญญาใหม่เพิ่มให้2สัญญาสัญญาแรกคือ 100,000 ไลค์พี่บอยกับพี่ก๊อฟโกนหัวสัญญาที่2คือ 150,000 ไลค์บิ๊กบอลยูโรโกนหัวนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์เลยอย่าลืมกระทืบไลค์เหมือนที่พี่เมธบอกเลยโอเคก็คลิปนี้ไปก่อนนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมแล้วก็ช่องพี่บอยรีวิวของด้วยนะคือช่องพี่บอยสัญญาแล้วถ้าเกิดครบ1 ล้าน subscribe จะมีรถแห่ถแห่มานะแต่ต้องไปกดติดตามกดถูกใจช่องพี่บอยด้วยนะโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
ดีกว่าร